รค์ก้าวทันดิจิทัล เพื่อประโยชน์เพื่อนมนุษย์ ที่นี่สถานีวิทยุมอปัตตานี FM 107.25 MHz จากนี้ไปขอเชิญติดตามรับฟังรายการที่นี่มอค่ะ
มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ มีคือถิ่นสร้างคนสร้างเมืองไทย แหล่งศึกษานักค้นคว้านักวิจัย พร้อมรับใช้ให้วิชาสู่สังคม ทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม เด่นค่าล้ำความรุ่งเรืองของชนชาติเป็นศูนย์รวมแหล่งความรู้วิทยาศาสตร์ใต้เรื่องปราชญ์วิชาสู่สากล ขอให้ถือประโยชน์ส่วนตัวเป็นที่สองประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่ง ลาภทรัพย์และเกียรติยศ จะตกแก่ท่านเองถ้าท่านทรงธรรมะแห่งวิชาชีพไว้ให้ บริสุทธิ์ มอ คือพระนามมหิดลอดุลยเดช พระบิดาปกเกศองค์มิ่งขวัญ เพื่อศักดิ์ศรีชาวมอปณิธานเดียวกัน เทิดทูนมั่นสงขลานครินทร์ ขอให้ถือประโยชน์ส่วนตัวเป็นที่สองประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่ง ลาภทรัพย์และเกียรติยศ จะตกแก่ท่านเองถ้าท่านทรงธรรมะแห่งวิชาชีพไว้ให้ บริสุทธิ์ มอ คือพระนามมหิดลอดุลยเดช พระบิดาปกเกศองค์มิ่งขวัญ เพื่อศักดิ์ศรีชาวมอปณิธานเดียวกัน เทิดทูนมั่นสงขลานครินทร์เทิดทูนมั่น สงขลานครินทร์
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการที่นี่มอค่ะ ทางสถานีวิทยุมอปัตตานี FM 107.25 MHz นะคะ แล้วก็ทาง Facebook Live นะคะ เพจสถานีวิทยุมอปัตตานีค่ะ ก็ติดตามข่าวสารกันในช่วงเช้านะคะ 8:35 น.จนถึง 9 น.นะคะ วันนี้เช่นเคยค่ะ เรามีกิจกรรมนะคะที่น่าสนใจของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีนะคะ วันนี้พบกับดิฉันค่ะ เสาวณีย์ ดาโอะเป็นผู้ดำเนินรายการนะคะเจอกันนะคะ วันนี้เรามี แขกรับเชิญนะคะที่จะมาร่วมกิจกรรมร่วมประชาสัมพันธ์นะคะสำหรับกิจกรรมที่เราจะเกิดขึ้นนะคะในช่วงเดือนกันยายนนะคะนั่นคืองานมอวิชาการนั่นเองนะคะวันนี้นะคะขอต้อนรับนะคะน้องนิชนันเพชรสังฆาตนะคะนักวิชาการอุดมศึกษานะคะจากคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มอปัตตานีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะในช่วงรอบรั้วมอนะคะเราก็จะติดตามนะคะในส่วนของกิจกรรมมอวิชาการนะคะซึ่งเราจะประชาสัมพันธ์อย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับนะคะหน่วยงานคณะต่างๆของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีนะคะวันนี้จะพบกับในส่วนของทางคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มอปัตตานีค่ะวันนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นนะคะด้วยกิจกรรมหรือว่าไฮไลท์นะคะของคณะมนุษย์นะคะปีนี้งานมอวิชาการเป็นอย่างไรบ้างคะ
วันนี้นะคะ ปีนี้ก็เรามาในธีม Huso X SDG นะคะ ก็คือวิถีมนุษย์สร้างสังคมแห่งความยั่งยืนค่ะ
ค่ะ
ก็จะมาในธีมเรียนรู้แลกเปลี่ยนแล้วก็ลงมือทำค่ะ
ค่ะ ก็คือเหมือนว่าเราใช้แบบว่า SDG
ใช่ค่ะ
เข้ามานะคะร่วมเป็นส่วนหนึ่งนะคะของการจัดงานด้วยนะคะไฮไลท์ปีนี้เป็นไงบ้างคะ
ก็จะมีกิจกรรมใหญ่ๆทั้งหมด 3 กิจกรรมนะคะก็คือกิจกรรมสังคมสงเคราะห์สร้างสุขสู่ความยั่งยืนค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็กิจกรรมที่ 2 ก็คืองานนิฮนไซนะคะ เป็นงานเกี่ยวกับ
อืม
ของประเทศญี่ปุ่นนะคะแล้วก็กิจกรรมที่
ค่ะ
3 ก็คือจะเป็นการแข่งขันทักษะทางภาษามาลายูค่ะ
อ๋อก็คือ3กิจกรรมนี้นะคะสามารถที่จะไปร่วมได้ที่คณะ
ที่ตึก 19
ตึก 19 อ๋อทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลย ใช่แล้วก็ยกเว้นของภาษามาลายูจะอยู่ที่ตึกคณะนะคะ ห้องมะเดื่อค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีกิจกรรมอีกมากมาย
อ๋อ ค่ะ
นะคะ ที่ตึก
ค่ะ
19 ก็สามารถให้น้องๆทุกคนเนี่ยสมัครแข่งขันเนาะ แล้วก็เข้ามาเดินร่วมงานกันได้ค่ะ
อืม ค่ะค่ะซึ่งนะคะกิจกรรมเนี่ยนะคะหลักๆเลยก็จะมี3กิจกรรมที่ได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นะคะทีนี้เรามีกิจกรรมนะคะAll Stream นะคะโดรน
โดรน coding ใช
Coding เป็นไง่บ้างคะกิจกรรมนี้
ค่ะ กิจกรรมนี้จะมีต่อเนื่อง 2 วันนะคะ ก็จะมีวันที่
ค่ะ
2 กันยาเนี่ยจะเป็นกิจกรรมที่แบบฝึกอบรมนะคะ ให้กับน้องๆนะคะ
อืม ค่ะ
การใช้โดรน การบังคับโดรนทำยังไงนะคะแล้วก็
ค่ะ
การทำยังไงให้โดรนเนี่ยสามารถบินตามคำสั่งเราได้ประมาณนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ วันที่ 3 จะเป็นการแข่งขัน
อืม
นะคะ จากที่น้องๆอบรมมาแล้วแข่งขัน
ค่ะ
แล้วก็ได้รับเกียรติบัตรแล้วก็เงินรางวัลด้วยค่ะ
อืมค่ะซึ่งก็จะเป็นกิจกรรมนะคะที่เรียกว่า AI Stream Drone Coding นะคะซึ่งกิจกรรมนี้คือกลุ่มเป้าหมายหลักๆเลยมันเป็นกลุ่มไหนบ้างคะ
ใช่ค่ะ จะเป็นกลุ่มน้องๆมัธยมศึกษาตอนปลาย
อืมตอนปลาย
ใช่ค่ะ ให้น้องๆมัธยมเนี่ยได้มาลองบินโดรนเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ อืม
แล้วก็
ค่ะ
สภาพอากาศ คือบินโดรนเพื่อตรวจสอบสภาพอากาศนั่นเองค่ะ
อืมค่ะค่ะก็คือกิจกรรมนี้มีทุกปีไหมคะ
เพิ่งมีปีนี้ปีแรกเลย
ปีนี้ปีแรกเพราะอะไรคะ
ใช่ค่ะเพราะว่า ปีนี้ทางหลักสูตรภูมิศาสตร์เนี่ยก็ได้ร่วมกับทางบริษัทภายนอกนะคะได้มีการจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาเพราะเล็งเห็นว่าน้องๆมีความสนใจเกี่ยวกับโดรนมากขึ้นแล้วก็อยากให้ช่วงนี้สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเนี่ยเรามีการพยากรณ์อากาศยังไงโดยใช้เทคโนโลยีหรือ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม อา
AI เนี่ยเข้ามาช่วยนั่นเองค่ะ
โอ้โฮ น่าสนใจมากนะคะแล้วรับเยอะไหมคะกิจกรรมนี้
ค่ะ รับไม่เยอะค่ะแต่ว่าตอนนี้ยังมีที่ว่าง
อา ที่ว่างอยู่
ก็ถ้าใครสนใจนะคะก็เชิญชวนสมัครกันเข้ามาได้เลยนะคะ
อา ค่ะ ค่ะก็คือตั้งแต่มัธยม
มัธยมตอนปลายค่ะ
ตอนปลายนะคะก็คือเราอาจจะแบบว่า
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดตอนต้นนี้น้องยังไม่ค่อยอันนั้นเท่าไรเนาะ
ยังใช่อาจจะมือยังไม่แข็งก็อยากจะรับตอนปลายก่อน
เออ ค่ะ ตอนปลายก่อนนะคะ
อนาคตอาจจะมีการขยายกลุ่มลูกค้ามากขึ้นอาจจะเป็นตอนต้นด้วย
อา ค่ะ ก็คือเฉพาะตอนปลาย
ใช่ค่ะ
อุดมก็ไม่รับ
เป็นอุดมนี้ต้องเป็นเคส by เคสคิดว่าใช่ค่ะเพราะว่ามีค่าสมัครด้วย
อ๋อ มีค่าสมัครด้วย เยอะไหมคะค่าสมัคร?
ใช่ค่ะ 1,500 บาทค่ะ
1,500 บาท แล้วถ้าเกิดเราประกวดแล้วเนี่ยนะคะ มีรางวัลมีอะไรไหม?
มีรางวัลค่ะชนะเลิศอันดับ1 ได้
อืม ค่ะ
2,000 บาท
อ๋อ
สูงสุดถึง 2,000 บาทแล้วก็มีอันดับ2อันดับ3ไล่ลงมาตาม
ค่ะ ค่ะ อา
จำนวน
ไม่ใช่แค่เรามาแข่งขันอย่างเดียวเนาะ เราได้ความรู้นะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ได้ ของรางวัลไปด้วยนะคะซึ่งกิจกรรมนี้กำลังเปิดอยู่ตอนนี้เลย
ต้องค่ะ กำลังเปิดอยู่เลยค่ะ
ค่ะฝากประชาสัมพันธ์หน่อย ถ้าเกิดใครที่สนใจ
ก็ ประชาสัมพันธ์ถึงน้องๆมัธยมศึกษาตอนปลายทุกคนนะคะทุกโรงเรียนนะคะก็สามารถสมัครโครงการ
อืมค่ะ อา ค่ะ
การแข่งขันบินโดรนนี้เข้ามาได้นะคะเนื่องในวันมอวิชาการ
ค่ะ
2568 ค่ะ
อืม
ซึ่งก็รับจำนวนจำกัดนะคะแต่ตอนนี้ยังมีที่ว่างอยู่
ค่ะ มีที่นั่งอยู่
มีที่นั่งอยู่แน่นอนค่ะ
เยอะไหมคะตอนนี้?
ตอนนี้ก็เยอะพอสมควรสามารถขยายให้น้องๆได้ด้วยนะคะใครที่สนใจก็สามารถสมัครเข้ามาได้ผ่านทาง QR Code ตรงนี้ได้เลยนะคะ
อา ค่ะ อา ได้ ค่ะ อา ค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดใครที่ ก็คือสมัครได้เลยตอนนี้นะคะจนถึงวันที่เท่าไรคะ
ใช่ค่ะ
ก่อนงาน
จนถึงก่อนงานได้เลยค่ะก่อนงานได้เลย
ค่ะ ก่อนงานนะคะ ก็คือถ้าเกิดใครที่สนใจนะคะ ซึ่ง เป็นบุคคลหรือว่าเป็นกลุ่ม
เป็นบุคคลค่ะแห่งเดี่ยวใช่เดี่ยวหนึ่งคน
เป็นบุคคลก็คือเดี่ยว บุคคลเดี่ยวนะคะ ซึ่งถ้าเกิดใครที่น้อง ๆ นะคะที่ชื่นชอบทางด้าน เล่นโดรน อะไรประมาณนี้นะคะ หรือว่าอยากจะแบบว่าเสริมทักษะนะคะในการที่จะให้เราเนี่ยนะคะใช้โดรนได้อย่างมี
ค่ะ
ประสิทธิภาพ หรือว่าคุณภาพมากขึ้นเนี่ยนะคะ ก็สามารถที่จะมาร่วมกิจกรรมนี้ได้นะคะ ก็เป็นหนึ่งในกิจกรรมงาน มอ.วิชาการของคณะมนุษย์ด้วยนะคะ เอาล่ะค่ะ
ค่ะ
ก็ฝึกอบรมเป็นไงบ้างคะ เดี๋ยวย้อนไปนิดหนึ่ง ฝึกอบรมนี่คือ
อบรม อบรมก็คือจะเป็นการอบรมการบังคับ
การบังคับ
การอ่านโค้ดใดๆนะคะที่แล้วก็การบังคับเนี่ยอาจจะมีบวกกับการเขียน
อืม
AI ด้วยเพื่อใช้ในการบังคับโดรน
อา ค่ะ
ค่ะ
ปัจจุบันนี้เราใช้เอไอ
ถูกต้องค่ะ
ได้เป็นประโยชน์เลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าเอไอเนี่ยสามารถที่จะรู้ทุกเรื่อง <chuckles> ออกแบบยังไงก็ได้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะต่อยอดในเรื่องของความรู้นะคะให้กับน้อง
ค่ะ
ๆ ด้วยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งแต่ละปีนะคะ บรรยากาศ เล่าบรรยากาศนิดหนึ่งว่า คณะมนุษย์ของเราเนี่ยนะคะ มีน้อง ๆ ไปร่วมกิจกรรมเยอะไหมคะ?
ต ถ้าอ้างอิงจากปีที่แล้วเนาะปีที่แล้วจะจัดที่คณะนะคะก็มีน้องๆมาร่วมกิจกรรมเยอะมากค่ะแล้วก็
อืม อา ค่ะ อืม
มีการแข่งขันเยอะด้วยนะของคณะมันก็จะเป็นการแข่งขันทางด้านภาษาและก็สายสังคมด้วยนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ทางด้านภาษาก็จะเป็นการแข่งขันเกี่ยวกับภาษาจีนภาษาญี่ปุ่นภาษาอังกฤษนะคะ
อื ม ค่ะ
แล้วก็ภาษาอาหรับแล้วก็มาลายูด้วยนะคะ
อืม ค่ะ
ก็ปีนี้เนี่ยอาจจะจัดเล็กลงมานิดนึงแต่ว่าคับคั่งไปด้วยคุณภาพแน่นอนนะคะแล้วก็ความสนุกแน่นอนก็น้องๆคนไหนก็อยากที่จะมาเจอกับพวกพี่ๆคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์นะคะก็มากันได้นะคะวันที่ 3กันยายนทั้งที่ตึก19แล้วก็คณะมนุษย์เลยค่ะ
อืม อา ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะเพราะว่าบรรยากาศของคณะมนุษย์เนี่ยนะคะทุกปีเราจะเห็นถึงบรรยากาศการสวมใส่ชุดด้วยถูกไหมเออเพราะว่าเขามีหลากหลายภาษานะคะที่มีการเปิดสอนนะคะให้กับน้องๆด้วยนะคะซึ่งก็จะมีทั้งชุดที่เป็นที่น่าสนใจก็คือจะเป็นชุดจีน
ใช่ค่ะชุดนานาชาติ ใช่ค่ะ จีนเกาหลีญี่ปุ่นประมาณนี้
ภาษาจีนเกาหลีเออน่า รักๆนะคะแล้วก็จะมีน้องๆนักศึกษาเนี่ยนะคะมาร่วมเสริมนะคะในการสร้างสีสันนะคะให้กับงานมอวิชาการด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็ถือว่าถ้าเกิดใครที่สนใจเนี่ยนะคะอย่าลืมคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มอปัตตานีของเรานะคะซึ่งจะจัดขึ้นพร้อมกันเหมือนกันทุกคณะหน่วยงานก็คือวันที่3กันยายนนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็จะเริ่มเปิดลงทะเบียน
ลงทะเบียนผู้เข้าร่วมตอนวันที่3นะคะก็คือประมาณ
อืม ค่ะ
8:30
8:30
น้องๆสามารถเข้ามาลงทะเบียนกันได้เลยนะคะแล้วก็
อืม
จากอยากขอประชาสัมพันธ์งานนิฮนไซด้วยนะคะจะอยู่บริเวณโถงทางเดินตึก19นะคะ
อืม ค่ะ อา ค่ะ
น้องสามารถ ร่วมดูแฟชั่นโชว์นะคะการแสดงของภาษาญี่ปุ่นนะคะ
อา ค่ะ
รวมไปถึงจะมีของขายเล็กๆน้อยๆของประเทศญี่ปุ่นด้วย
อา ค่ะ
น้องสามารถเดินชมงานตรงนี้ได้เลยค่ะ
ค่ะ มีอาหารเกาหลีอะไรแบบนี้ไหม
มีตรงนี้เป็นงานของญี่ปุ่นตอนนี้ปีนี้มาในธีมญี่ปุ่นนะคะก็
<chuckles> อ๋อญี่ปุ่น อาธีมญี่ปุ่น
น้องสามารถมาดูซูชิหรือว่าน้ำญี่ปุ่นชาญี่ปุ่นเป็นยังไงมาดูได้แล้วก็
อา ค่ะ เออชานงชาไข่มุก <laughs>
รวมไปถึง ใช่ค่ะรวมไปถึงการแข่งขันการวาดรูปการ์ตูนญี่ปุ่น
อืม ค่ะ อา
ที่เป็นแบบมีความแบบกลิ่นอายของใต้ด้วย
อา
ผสมผสานภาคใต้เข้าไป
ญี่ปุ่นลูกครึ่งใต้
ก็คือใต้ใช่
<laughs> ค่ะก็น่าสนใจนะคะแล้วก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ญี่ปุ่นนะคะอยากจะให้น้องๆเนี่ยได้สวมชุดหรือว่าอะไรที่เข้ากับญี่ปุ่นไหมคะวันนั้น
<laughs> ใช่ค่ะ ได้ค่ะใครถ้าน้องๆแบบมีชุดอยู่แล้วเนาะก็สามารถใส่ชุดญี่ปุ่นหรือว่าเป็นชุดได้จากการ์ตูนอนิเมะก็ได้
อื ม อา ค่ะ อา
ดาบพิฆาตอสูรกำลังมาน้องสามารถใส่มาร่วมงานได้เลยนะคะเพราะว่าพี่ๆนี่คือแต่งเต็มกันทุกคนแน่นอนค่ะ
อา ค่ะ ค่ะ เออจัดเต็มนะคะน้องนิชนันก็ด้วยใช่ไหมคะ
อันนี้เดี๋
<chuckles>
ยวจะไปถ่ายรูปให้แล้วกัน <laughs> เดี๋ยวไปเจอกันแน่นอน
อา นึกว่า ต้องเซอร์ไพรส์นะคะ
ได้ค่ะ
อานะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่เราจะให้เข้ากับบรรยากาศเพราะว่าปีนี้เนี่ยจะใช้ธีมเป็นญี่ปุ่น
ใช่ค่ะญี่ปุ่น
นะคะ สาขาวิชาของเรากันบ้างนะคะน้องๆตอนนี้เนี่ยมีความสนใจในเรื่องของสาขาวิชาของคณะเยอะไหมคะ
ปีหนึ่งที่ผ่านมานะคะรับนักศึกษาเข้ามาก็มีจำนวนเพิ่มขึ้นนะคะก็ถือว่า
อืมๆ ค่ะ อืม
มีความสนใจมากขึ้นในทางด้านทั้งภาษาแล้วก็สายสังคม
อืม ค่ะ ค่ะ
โดยเฉพาะภาษาจีนภาษาญี่ปุ่นเนี่ยก็คือมีความสนใจเพิ่มมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะค่ะซึ่ง
ก็ภาษาเป็นสิ่งสำคัญเนาะพี่เนาะอืม
ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าคณะมนุษย์ของเราเนี่ยนะคะเปิดโอกาสให้กับน้องๆที่อยู่ถึงแม้ว่าเราอยู่ในภาคใต้นะคะอยู่ในมหาวิทยาลัยที่เรียกได้ว่าอยู่ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยนะคะแต่ว่าคณะเนี่ยนะคะก็สามารถสร้างสรรค์นะคะในส่วนของหลักสูตรนะคะให้น้องๆเนี่ยได้เข้าถึงโลกยุคใหม่นะคะไม่ว่าจะเป็นภาษาหลากหลายภาษานะคะภาษา
ค่ะ ค่ะ ถูกต้องค่ะ ใช่มีทั้งหมด9ภาษาเลยค่ะที่คณะ
โอ้เข้าภาษานะคะ
ใช่ค่ะ
อืม
9ภาษาเยอะมากจีนเกาหลีญี่ปุ่นภาษาอังกฤษภาษาไทยภาษาอาหรับมาลายูฝรั่งเศสเยอรมันค่ะ
เอ่อ อา ค่ะ อืม ค่ะ อืมก็คือเต็ม
เต็ม <chuckles> ทุกภาษาก็คืออยู่ที่คณะเราแล้วถ้า
อืม อยู่คณะ
สนใจเรื่องภาษาต้องคณะมนุษย์เลยค่ะ
คณะมนุษย์นะคะแล้วก็กิจกรรมไม่ใช่แค่เราเรียนอย่างเดียวนะคะคณะมนุษย์เนี่ยมีการสร้างสรรค์กิจกรรมให้เข้ากับหลักสูตรการเรียนการสอนด้วยนะคะเพราะว่าทุกครั้งที่มีการจัดกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นภาษาเกาหลีภาษาอาหรับเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะแต่งตัวให้เข้ากับบรรยากาศนะคะ
ค่ะ ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ล่าสุดเนี่ยนะคะไปอาหรับสตรีทนะคะอา
อืมใช่ค่ะใช่
อาหรับสตรีทนะคะที่มิสแกรนด์จังหวัดปัตตานีด้วยนะคะซึ่งก็คณะมนุษย์เนี่ยนะคะก็มีอีกหนึ่งภาษาตรงนี้ด้วยที่เปิดการเรียนการสอน
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีนักศึกษาจากต่างชาติด้วย
ต่างชาจะตอนนี้ยัง เป็นนักศึกษาต่างชาติที่เขาเรียกว่าอะไร
อืม เป็นคนที่นี่
เป็นคนที่นี่แต่ว่าน้องอะไปเติบโตที่นู่นใช่ก็ได้เข้ามาศึกษาต่อที่คณะเราค่ะ
อา เติบโตที่นู่น อืม ค่ะในงานวันนั้นภาษาอาหรับก็จะสร้างสรรค์ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็คือจะมีซุ้มไหม
มีในวันนั้นภาษาอาหรับก็จะมีการจัดเล็กๆน้อยๆประมาณนั้นอาจจะมีการแต่งตัวเฉยๆเพื่อสร้างบรรยากาศค่ะ
อืมเล็กๆเออให้เข้ากับบรรยากาศอา ค่ะ อืมเพราะว่าวันนั้นก็ถือว่านะคะไปร่วมงานอาหรับสตรีทแล้วเนี่ยนะคะ ชอบกลิ่นอายนะคะแล้วก็อาหารต่างๆเครื่องแต่งกายน้ำหอมนะคะเครื่องประดับอะไรต่างๆหรือว่านะคะเครื่องใช้ต่างๆเนี่ยเป็นอาหรับหมดเลยนะคะแล้วก็เป็นสีสันที่เรียกได้ว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยนะคะตอบรับมาด้วยเพราะว่าวันนั้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทางสถานีเนี่ยเราไลฟ์สดด้วย
ใช
นะคะแล้วก็มีการตอบรับด้วยนะคะว่างานเนี่ยจัดสั้นเกินไป
่ อ๋อสั้นเกินไปใช่ไหมคะได้ได้ค่ะ
โอ้นะเออต้องขยายนะคะ
เดี๋ยวจะรับ feedback ไปบอกนะคะ <chuckles>
เออต้องขยายนะคะเพราะว่ามีคนที่สนใจทั้งในเรื่องของอาหารอาหรับในเรื่องของเครื่องใช้ต่างๆรวมถึงนะคะเกี่ยวกับอาหรับทั้งหมดเนี่ยนะคะยังไม่อิ่ม
ค่ะ ได
เขาเรียกว่า <chuckles> ยังไม่จุใจนะคะต้องดูกันต่อไปนะคะเพราะว่า
้ ได้ค่ะ ก็ไม่เดี๋ยวอีกไม่กี่วันค่ะประมาณอาทิตย์หน้านะคะประมาณปลายสิ้นเดือนนะคะก็จะมีงานเทศกาลชาด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อา เห็นแวบๆในเว็บไซต์อา
ใช่ตรงใช่ ใช่ค่ะเทศกาลชาก็จะเป็นการ นำชาจากประเทศทั้ง9ประเทศที่อยู่ในคณะเราเนี่ย
9 ประเทศเลย
9 ประเทศเลยใช่ค่ะเพื่อมา
มันแตกต่างใช่ไหมคะ
แตกต่างกันอย่างไรแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาชงหรือวิธีการกินเป็นอย่างไร
อ๋อ อืม ค่ะ
ก็ถ้าใคร สนใจนะคะเกี่ยวกับชาในประเทศของเราหรือในโลกของเราเนี่ยก็เชิญชวนนะคะมาเดินงานกันได้
อา อืม ค่ะ เชิญชวนวันที่เท่าไรคะ
ประมาณช่วงสิ้นเดือนประมาณ
ประมาณสิ้นเดือน ก่อนงานมอวิชาการเนาะ
28 29 ประมาณนี้ค่ะ 28 29
อืมค่ะ ค่ะก็ถ้าเกิดใครที่อยากจะลิ้มลองชานะคะ
ใช่ค่ะ
9ประเทศไม่ใช่ง่ายๆนะคะเพราะว่าวันนั้นไปชิมชาของอาหรับแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ชอบไหมคะ
เออ รู้สึกว่ามึนนิดหนึ่ง <chuckles> เพราะว่ามันเป็นกลิ่นของสมุนไพรนะคะ
<laughs> อาจจะกลิ่นแรงนิดนึงกลิ่ นเฉพาะของเขาใช่ค่ะ
ก็ต้องแล้วแต่คนนะคะแล้วแต่แบบว่าชอบแบบไหนนะคะแต่ว่า
ค่ะ
นะคะคณะมนุษย์เนี่ยนะคะถือว่าเป็นการสร้างสรรค์กิจกรรมเนี่ยหลากหลายจริงๆนะคะเห็นไหมคะจะมีการจัด นิทรรศการหรือว่ามหกรรมชาเนี่ย9เชื้อชาติ9 ประเทศเลยนะคะ
ค่ะใช่ใช่ค่ะ
ต้องไปลองนะคะจัดที่ไหนคะ
จัดที่ลานแสงจันทร์เลยค่ะ
อา ลานแสง
หน้าตึก19 ใช่
ค่ะเวลา
ตอนเย็นช่วงเย็นเลยค่ะประมาณ4โมงเป็นต้นไป
อา บรรยากาศชิลๆนะเออเราจิบชาช่วงเย็นๆถึงค่ำอะไรประมาณนี้นะคะ
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ ก็จะมีกิจกรรมบนเวทีด้วยนะคะเป็นการเสวนาชาเกี่ยวกับชาแล้วก็
อืม ค่ะ เกี่ยวกับชาเลย
อีกวันหนึ่งจะเป็นการแข่งขันหนูน้อยนานาชาติด้วย
อา
เดี๋ยวอาจจะมีการประชาสัมพันธ์ไปหน้าเพจ
ค่ะ อาได้นะคะ
สามารถติดตามกันได้ค่ะ
ค่ะก็ถือว่านะคะผนวกกันนะคะสำหรับกิจกรรมนะคะเราได้ติดตามมอวิชาการของคณะมนุษย์แล้วนะคะก็ยังมีกิจกรรมอื่นๆที่น่าสนใจของคณะด้วยนะคะเพราะว่าถ้าเกิดใครที่ติดตามเพจของคณะเนี่ยนะคะก็จะมีหลากหลายกิจกรรมด้วยกันนะคะที่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็สามารถที่จะ feedback นะคะตอบรับได้นะคะอยากจะให้คณะมนุษย์เนี่ยนะคะสร้างสรรค์กิจกรรมในรูปแบบของภาษาแบบไหนเนี่ยนะคะก็สามารถที่จะ คอมเมนต์หรือว่าทักทายเพจได้นะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเราจะสรุปนะคะในส่วนของงานมอวิชาการนะคะของคณะมนุษย์นิดหนึ่งนะคะว่าปีนี้นะคะความคาดหวังนะคะที่จะได้รับเนี่ยนะคะอย่างไรบ้างคะน้องคะ
ค่ะ ค่ะ ก็ เรามีส่วนใหญ่เราจะเน้นไปทางด้านกิจกรรมเนาะแล้วก็จะมีเด่นๆที่อาจจะไม่ใช่กิจกรรม
อืม ค่ะ
แต่จะเป็นการเข้าร่วมกิจกรรมเพื่อ
อืม
ตามธีมเลยเรียนรู้แลกเปลี่ยนลงมือทำนะคะก็คือกิจกรรมสังคมสงเคราะห์สร้างสุข
ค่ะ ค่ะ อืม
สู่ความยั่งยืนนะคะก็เป็นกิจกรรมที่เด็กๆในสาขาสังคมสงเคราะห์เนี่ย
ค่ะ อืม
ก็ร่วมกันจัดขึ้นมานะคะเพื่อให้น้องๆเนี่ยเข้าใจคำว่า
ค่ะ
SDG เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะคะ
อืมค่ะ
ก็มาร่วม กิจกรรมกับพี่ๆเขาได้นะคะในห้อง
ค่ะ
19103 นะคะวันที่ 3 กันยานะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็กิจกรรมอื่นๆก็จะมีนิฮอนไซนะคะแล้วก็
อืม
งานแข่งขันภาษามาลายูรวมไปถึงแข่งขัน
ค่ะ
ROV แข่งขันภาษาจีนนะคะก็จะเป็นการ
ค่ะ โอ้มี ROV ด้วยอืม
เล่านิทานภาคใต้นะคะนิทานเป็นของภาคใต้แต่เป็นภาคภาษาจีน
ค่ะ ค่ะ อา
น่าสนใจมากนะคะแล้วก็
ผนวก
ผนวกกัน
เอ็กกันอืมค่ะ
เอกกันถูกต้องค่ะแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นการแข่งขันบินโดรน
อืมค่ะ
นะคะที่ได้ประชาสัมพันธ์ไปแล้วค่ะ
ค่ะค่ะก็น่าสนใจนะคะทีนี้เราจะพูดถึงคณะ สังคมสงเคราะห์นิดหนึ่ง
สาขาสังคมสงเคราะห์จะเป็นเกี่ยวกับ
เป็นไงบ้างคะ
เป็นสาขาที่เกี่ยวเรียนการสอนเกี่ยวกับการช่วยเหลือ
ช่วยเหลือมนุษย์
ผู้คนใช่มนุษย์นั่นเองก็เราจะมีสองสาขาที่ดูเป็นแพ็คคู่กันก็คือพัฒนาสังคมกับสังคมสงเคราะห์
ค่ะ อืม อา
พัฒนาสังคมก็คือการลงชุมชนนะคะพัฒนาชุมชนนั่นเองแล้วก็สังคมสงเคราะห์จะเป็นการพัฒนาบุคคล
ชุมชน อืมไปช่วยเหลือ
นั่นเองการ ใช่ช่วยเหลือคน
คนยากไร้อะไรประมาณนี้ใช่ไหม
ประมาณนี้ค่ะแล้วก็การ
อืม
healing จิตใจคนด้วยเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ค่ะ
อื มค่ะ ค่ะก็นะคะถือว่ามีหลากหลายสาขาจริงๆนะคะถ้าเกิดใครที่ไม่ชอบทางด้านภาษานะคะคณะมนุษย์ก็จะมีทางด้านสังคม
ค่ะ สังคมใช่ค่ะ
ทางด้านการดูแลคนนะคะหรือว่าประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่1นะคะที่
ถูกต้องค่ะ
มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ของเรายึดมาโดยตลอดด้วยนะคะก็สามารถที่จะติดตามนะคะหรือว่าดูข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะที่เว็บไซต์ของคณะหรือว่าเพจของคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มอ.ปัตตานีของเราได้นะคะ
ค่ะ
วันนี้ก็นะคะเต็มรูปแบบนะคะอาจจะแบบว่ามีกิจกรรมอื่นๆอีกนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็สามารถที่จะติดตามได้นะคะอย่างเช่นที่น้องได้พูดถึงเมื่อสักครู่ก็คือน้ำชา
ค่ะ ใช่ค่ะเทศกาลชานั่นเอง
นะคะ 9 เทศกาลชานะคะถ้าเกิดใครที่เป็นคอชาเนี่ยนะคะหรือว่าชอบกินน้ำชาตอนเย็นๆนะคะไปสัมผัสได้นะคะว่าชาแต่ละประเทศเนี่ยนะคะมีความแตก่ต่างอย่างไรนะคะแล้วก็เป็นบรรยากาศช่วงเย็นๆค่ำๆนะคะที่ลานแสงจันทร์นะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ ใช ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ในช่วงปลายเดือนนี้นะคะก็สามารถที่จะติดตามกันได้นะคะสำหรับกิจกรรมนี้นะคะวันนี้ขอบคุณน้องนิชนันนะคะเพชรสังฆาตนะคะนักวิชาการอุดมศึกษานะคะจากคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มอ.ปัตตานีนะคะที่มาร่วมกิจกรรมนะคะแล้วก็พูดคุยประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับงานมอ.วิชาการของคณะมนุษย์นะคะที่เราจะได้ต่อยอดนะคะแล้วก็จะเห็นบรรยากาศนะคะในวันที่3กันยายน 2568 นั่นเองนะคะซึ่งกิจกรรมของคณะจะจัดขึ้น2ที่นะคะก็คือจะมีอาคาร19นะคะแล้วก็เป็นที่คณะเลย
ค่ะ แค่ขนาดเลยค่ะ
นะคะก็สามารถที่จะไปติดตามนะคะแล้วก็ชมบรรยากาศได้นะคะวันนี้ขอบคุณน้องนะคะที่มาร่วมกิจกรรมนะคะแล้วก็ประชาสัมพันธ์กับเราด้วยนะคะแล้วก็รายการที่นี่มอนะคะก็สามารถที่จะติดตามได้เป็นประจำทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์นะคะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
8:35 น.จนถึง 9 น.นะคะแล้วก็ช่วงนี้เราจะเห็นบรรยากาศการประชาสัมพันธ์ของงานมอวิชาการของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีนะคะในทุกๆเช้าเลยนะคะวันนี้เราสองคนต้องลาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะเจอกันใหม่ในวันและเวลาเดียววันนี้ค่ะวันนี้ขอให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัยดูแลสุขภาพด้วยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ นี่คือถิ่นสร้างคนสร้างเมืองไทย